อืม ไอโฟน ตัวไหนคุ้มสุดนะ ต้องตัวนี้เลย ไอโฟนสิบสาม มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่อลังการถึง หกจุดหนึ่ง นิ้วเลย มากับชิป เอ สิบห้า Bionic พร้อมกล้องหลังคู่แบบจัดเต็มถึง สิบสอง ล้านพิกเซล และถ่ายวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate แล้วที่ ufriend ยังมีให้ดาวน์ด้วยในงบไม่ถึงหมื่น ดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเองถูกมาก แล้วผ่อนได้ตั้งแต่ หก เดือน สิบ เดือน แล้วก็ สิบสอง เดือน อยากผ่อนกี่เดือนก็เลือกกันได้เลย แถมยังมีครบทุกสีอีกด้วย อาชีพอะไรก็ผ่อนได้ ไม่เช็คเครดิต ติดบูโรก็ผ่อนได้ เอกสารก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวก็ได้ ไอโฟน ไปใช้แล้ว ดาวน์ถูกผ่อนสบายต้องที่นี่เลย ufriend เพราะเรามีด้วยกันทั้งหมด สิบเจ็ด สาขาทั่วไทย ใกล้สาขาไหนไปช็อปกันได้เลย สนใจ ไอโฟน สิบสาม จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักแชทได้เลย